สวัสดีครับ
สบายดี
สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ
อาหารจานเดียวมื้อนี้
แม่นอาหารจานเดียวแต่ข้าวสองจาน <laughs> ออม
<laughs> จานเดียวก็เสียวได้นะครับ
ออมหมู นะ
อ่อมหมู พูดนะ
อืม
อันซิมเพิ่นเอาอันขาวๆกันเนี่ย ขาวๆนี่คือหม่องมันๆ
เมื่อวานเราย่างแซ่บ เป็นจั่งใด
สุดยอดสุดยอด อากาศปลอดโปร่งนะครับมื้อนี้
อืม
แจ่มใสฟ้าเปิด แดด <laughs> แต่ว่าอากาศเย็นหน่อยนึง
แม่น อากาศเย็นๆนิดนึง
แดดแต่เย็นสบาย
ผักก็กินบ่ทัน
งาม
อืม เนาะ
ถ้ามีงานอยู่นะครับ ถ้ามีงานอยู่ ติดงานอยู่งานลูกค้าเรื่องงานลูกค้าอยู่ ถ้าช่วง งานที่โล่งๆเบาบางนิดนึง ก็จะไปทำแปลงเพื่อจะหว่านเมล็ดใหม่ ทุ่มไงเก็บกินเก็บออก แล้วก็ซุ่มน้อยแต่ที่ได้กิน <laughs> บ่แม่นว่า
ทำนี้ยังกินบ่ทันแล้ว
เฮารอให้กินซุ่มนี้เก็บออกเบิดแล้วจังค่อยหว่านกว่ามันสิได้กินเนาะมันต้องรอเวลามันขาดช่วง
มันก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ดีคือกันอีกอย่างหนึ่งมันก็ดีคือกัน
<laughs> ดีทั้งสองแบบ
แม่นเพราะว่าเราบ่ได้กินตลอดเรื่อยมันสิเบื่อเรานะ
บ่เบื่อดอก
มันต้องระยะห่างนิดนึง
เราลองคิดว่าอันนี้ ผักนี่ถ้าเราคิดใจเหมือนกับว่า มัน เป็นน้ำมันรถซะเนาะ
อืม
คืออย่างน้ำมันรถเนี่ยอยู่ในถังเรา เติมแล้ว มันใกล้จะเบิดแล้วเราเติมอีกกับ ให้น้ำมันรถเบิดแล้ว เบิดแล้วค่อยไปหาเติมน้ำมัน
อืม
ตายเกิดมันเบิดอยู่กลางโคกละบัดนี้ อ่อมหมู ธรรมดา หมูเพิ่นก็ว่าพวกเป็นอาหาร มันจะเกี่ยวกับผัดกับทอดเนาะ
แม่น
มันจะบ่ใส่ปลาแดกแต่ว่านี่ใส่ปลาแดกนี่แซ่บคือเก่านะครับ
อืม
ผมบอกมินตาว่าให้ใส่ ปลาร้าแบบออมธรรมดาเลย
แล้วแต่ความชอบของคน
อืม อืม
เรามักแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะ
เรามัก
เราต้องการอยากหยังเราก็เฮ็ดไป
แบบนี้
ตามใจเรา
รสชาติบ้านๆไม่ต้องหลงหลายบ่ต้องมีพิธีรีตองนะครับ
อืม อืม
มันก็สถิติว่าเอ้า กับข้าวอย่างเดียวนี่เหรอ
อืม
ทำไมมีกับข้าวอย่างเดียวมีจานเดียวหนึ่ง มันบ่ได้สำคัญ นะครับ บ่ต้องเอา พิธีรีตองหรือว่าความถูกต้องทั้งหมด
แม่น
เอาที่ความพอใจพอ
ต้อง ต้องกินอาหารครบห้าหมู่จั่งซั้นจั่งซี้บ่ลุงเนาะ
ต้องมี พริกมีน้ำปลามีอะไรบ่ต้องดอกเฮาก็คิดว่าคือเฮาไปกินจังเขาราดแกงเขาเจ้าก็ตักราดราดราดเฮามาเฮียงจานเดียว
แม่น
ถ้า มันแซ่บเนาะเฮาก็บ่ต้องจำเป็นต้องใส่น้ำปลาเพิ่มหรือว่าต้องรอน้ำปลา <coughs> ก็คือมันแซ่บเฮาตักกินตำนี่มันก็ ใช้ได้แล้วเนาะ
ใกล้ใกล้ได้เวลากินเสฉวนแล้วล่ะ <chuckles>
<laughs> เวลา1 เดือน2 เดือนมันนิดเดียวนะครับ เบิ่งแล้วคือว่าอีก2 เดือนเด้อ ถ้าเว้ามื้อนี้นี่อีก2 เดือนข้างหน้ามันเหมือนไกลมาก โอ้ยอีก2 เดือนพุ่นวะอาจารย์เนี่ย แต่ที่ไหนได้ ในเมื่อมันมาถึงเวลา2 เดือนเนาะ คราวเดียวหนึ่งเนาะว่าท่านเนี่ยแม่นบ่
อืม
เวลาที่ผ่าน เราผ่านมาแล้วนะครับ มันเหมือนกับนิดเดียว แต่ว่ามองไปเวลาทั้งหน้า ปาดคือไก่แท้
มื้อวานว่าสิ ซื้อกบ หาซื้อกบมาป่นว่าซั้น มากินกับลวกผักว่าซั้นมื้อวาน
เห็นหมูคืออยากหมู
อืม ผู้ใดทักหาข้อย ติ๊งนองติ๊งนอง บ่ได้มีเวลาเบิ่งซ้ำเนี่ยกินข้าวเนาะ
อ่อมหมูนี่บ่ใครเฮ็ดกิน
แม่น
<coughs> เป็นเมนูที่ บ่คิดว่าแต่ว่าเฮ็ดอ่อมหมูแต่ว่ามันก็แซ่บนะครับแซ่บเด้อพี่น้องเฮ็ดกินลองเบิ่ง
ที่จริงอ่อมไก่
เป็นอ่อมไก่อ่อมหมูอ่อม
แม่น
ทุกอย่างส่วนมากเขาจะเฮ็ดแต่อ่อมไก่เนาะ
แม่นเพราะว่า
อ่
เรา
อมไก่อ่อมกบ
อืม เรางดบ่กินไก่ <chuckles>
ลดความ ลดการเจ็บปวดเจ็บคิงปวดคิง
อืม
ไก่
ให้กินปลากับหมู เนาะ เรากิน
จะกินผักเป็นยา กินผักให้เป็นยากินปลาให้เป็นหลักกินผักให้เป็นยา มันก็ดูภาพ ความสดชื่นแจ่มใสมันจะเกิดขึ้นมาให้ร่างกายเฮา
อืม
เพราะว่าหน้าตา สุขภาพร่างกายมันจะออกมาจากข้างในนะครับผมเฮาดูแลข้างในมันได้ดีแล้วก็มันก็จะส่งผลออกมาต่อทางนอก
อืม อืม มื้อนี้อากาศเย็นเย็น เนาะ ตื่นเช้ามา อิ่มแล้วเดะเกือบบ่เบิด
โอ้บ่
ฮะ
พอดีเลยบ่
อืม
ที่จริงมันค่อยอยากจะตักเพิ่มอีก
ตักแหม
ควบคุมเจ้าของแต่หิวไม่จัก เที่ยงจักบ่ายค่อยกินอีก
อืม
ถ้าเฮาบ่มีกำหนดคือยังกินข้าวเหนียวเนี่ย
อืม
กินข้าวเหนียวเฮาจะจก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 เฮาบ่พอเฮาจกอีกเฮาบ่พอเฮาจกอีกเพราะว่ากองข้าวอยู่กับเฮา
มันอ้วนมันมีกำหนด
อันนี้กอง มันก็บ่อยู่ไกลดอกนี่ หม้ออยู่นี่ก็ย่างไปหั่นก็ได้โลด
สงสัยกระเพาะหดล่ะกินหน่อย <chuckles>
อยากให้กระเพาะหดหลายมันกินได้น้อยลง มันจะได้เอาพลังงานที่เฮาสะสมไว้แล้วเนี่ยอยู่ในขี้โพเนี่ย มันจะได้เอาออกไปใช้งานแล้วมันจะสิผอมลง
อืม อืม กินแล้ว ใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว
เขายังไม่ได้ประกาศฤดูหนาวเลยเนาะ
แม่น น่าจะเข้าเดือนหน้าละจะหนาวแล้วล่ะ
ธรรมดาเนี่ยลอยกระทงเขาใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
แม่น
แต่ปีก่อนๆนะครับบางปีหนาวตั้งแต่ ช่วง บุญกฐิน
ค่อยรู้แล้วแหละค่อยกินข้าวได้หน่อยค่อยกินน้ำไป
<laughs> กินน้ำก่อน
อืม
<laughs> ก็ดีคือกัน เนาะ สำหรับเช้านี้นะครับเอาสิ่งดีๆมา
แม่น
สู่พี่น้องมาเว้าสู่ฟัง
อืม
ไม่ได้จมไรกับบดีเนาะ <laughs>
แม่น มื้อใดเครียดๆนี่ก็ขอจ่มแหน่ <chuckles> มื้อใดบ่เครียดก็
ขอจม คือเมื่อวานนี่ก็จมแน่นะครับ
แม่น
เอาคอมเมนต์กันเข้ามา เว้าหยอกแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผม
แม่น
สำหรับ1คอมเมนต์ก็มีค่าต่อผมหลายๆเลยนะครับ
แม่น
มีผลต่อช่องของเรานะครับคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้า สบายดี